ใครได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้างนะคะ
อืม
เริ่มต้นกันตั้งแต่เรื่องราวของเพลง
ค่ะ
Luktung ค่ะเพราะเขาประกาศกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือพี่ฝนธนสุนทรนะคะก็ขึ้นรับรางวัลด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะ มีคนในวงการบันเทิงของลูก ลูกทุ่งเนี่ยไปกันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
ตบเท้ากันเข้าไปกันหนาแน่นเลยนะคะ แล้วแต่ละคนก็รับรางวัลสำคัญๆกันนะคะตาม
ใช่ค่ะอย่างเช่นนะคะพี่ฝนเนี่ยก็เป็นเพลงอมตะรังสรรค์ยอดเยี่ยมค่ะ
ที่เห็นเลย
จากเพลงขุดดินแช่งนะคะ ร้องโดยคุณฝนธนสุนทรนั่นเองนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีการแต่งเรียบเรียงเสียงประสานยอดเยี่ยมค่ะ คุณธีรพงษ์ศักดิ์แก้วนะคะ มนต์เพลงลูกอีสานนะคะ แล้วก็ทำนองยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
รักรวง รักรวงรักรวงแรงใจนะคะโดยคุณพยัตภูวิชัยเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีแน่นอนค่ะว่าสาขาของดาวดวงใหม่ Luktung ชายยอดเยี่ยมนะคะ ก็มีคุณวินธนาเดชค่ะ จากเพลงอกหักมือใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของดาวดวงใหม่ Luktung หญิงยอดเยี่ยม ก็ได้แก่คุณพินดารา ในเพลงนั่งคิดคนเดียวนะคะก็
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเดินขึ้นมารับรางวัลเลยนะคะเธอมีปัญหาในเรื่องของสายตาด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะต่อการร้องเพลงเลยทีเดียวนะคะ
เดินขึ้นมารับรางวัลเลย ค่ะก็
พิธีกรในงานนะคะในช่วง Luktung ก็คือคุณยิ่งยงยอดบัวงามและคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ก็ไปกันคึกคักมากๆเลยนะคะคนนี่เต็มโรงละครอักษราเลย
ค่ะ
ไม่มีแทบแทบจะไม่มีที่ว่างในสื่อเองก็เยอะมากเหมือนกันเมื่อวาน
ใช่ค่ะงานนี้นะคะก็ยังมีรางวัลนักร้อง Luktung ชายยอดเยี่ยมมอบให้คุณกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันค่ะนักร้อง Luktung หญิงยอดเยี่ยมนะคะคุณครีมอาสยามโอ้โหอันนี้เรียกว่าสุดยอดอ่ะเพราะว่าเป็นน้องเล็กนะคะเป็นสาวหน้าใหม่นะคะที่มาเบียดนะคะศิลปินรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะในสาขานี้ส่วนเพลงยอดเยี่ยมประจำปีนะคะก็คือเพลงมนต์เพลงลูกอีสานร้องโดยไม้ไทยใจตะวันอัลบั้มสังกัดพรรคเพื่อเธอนั่นเองค่ะ
อืม หน้าใหม่เลย ใช่ค่ะ ก็งานนี้นะคะ มีภาพความประทับใจนะคะ เพียบเลย แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าดีใจมากที่ได้รับรางวัลกับคมชัดลึกอวอร์ดของเรา เพราะว่าตัดสินกัน <coughs> ด้วยคุณภาพจริงๆ แล้วก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ก็มีหลายคน นั่นไม่ใช่แค่เพลง Luktung ใช่ไหมคะ น้องกระแต
ใช่ค่ะ
ยังมีในส่วนของเพลงไทยสากล แล้วก็มีทั้งภาพยนตร์ แล้วก็ละครอีกด้วยนะ
ละครด้วยค่ะอันนี้เป็นภาพเบื้องต้นของ Luktung นะคะ
<coughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อเนื่องเลย
<coughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรางวัลใหญ่ๆกันหน่อย
อ่ะนี่ นักร้อง Luktung ชายยอดเยี่ยมนะคะ
อ่ะคุณกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันนะคะ ก็ยังมีในส่วนของการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ติดตามรางวัลใหญ่ๆ เผื่อว่าอาจจะอยากทราบกันว่ามีใครได้รับรางวัลอะไรบ้างนะคะ อย่างในส่วนของเพลงไทยสากลนะคะ ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมเนี่ย ก็คือคุณโทนี่ผี สาขาเพลงบรรเลงยอดเยี่ยมนะคะ ก็ให้กับวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะแล้วก็ศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมนะคะคุณน้ำมนต์ธีรนัยณหนองคายนะคะชายเดี่ยวยอดเยี่ยมได้แก่ คุณณัฐพรธรรมาทันมาธินะคะศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
Slot Machine สาขาเพลงยอดเยี่ยมอันนี้นี่โอ้โหมาแรงมากๆคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์นะคะเรียกว่าเข้ามาชิงกับรุ่นเด็กๆเลยนะคะกับเพลงน้ำพริกถ้วยเก่าและอัลบั้มยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ Slot Machine อีกเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะมาที่ภาพยนตร์ไทยกันบ้างดีกว่านะคะยอดเยี่ยมค่ะบทภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมก็ได้แก่เรื่องลัดดาแลนด์นะคะเขียนบทโดยคุณจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของสมทบหญิงก็คือน้องปันปันนะคะจากเรื่องเดียวกันลัดดาแลนด์สมทบชายยอดเยี่ยมอันนี้มาคุณป๋อณัฐวุฒิมาเลยค่ะมาจากหนังเรื่องพุ่มพวงนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะปีเตอร์นพชัยชัยนามจากฝนตกขึ้นฟ้าแล้วก็นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะคือคุณเปาเปาวลีพรพิมลจากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงค่ะผู้กำกับยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของคุณจิมโสพลศักดาพิสิทธิ์จากลัดดาแลนด์ค่ะภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมก็ไม่หนีไปไหนเลยนะคะคว้าไปแล้วทั้งขนาดสมทบหญิงนะคะแล้วก็ภาพยนตร์และบทไปด้วยนะคะสำหรับลัดดาแลนด์จาก จี ที เอช นั่นเองส่วนละครโทรทัศน์ค่ะก็มอบกันต่อเนื่องเลยนะคะก็คือสาขาบทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมค่ะได้แก่คุณศรยานะคะจากดอกส้มสีทองสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะคุณเอกสรพงษ์ชาตรีจากบทของหลวงพ่อสิงโตจากละครคู่เดือด
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะคุณชุดาภาจันทเขตหรือว่าอีเมยจากรอยไหมนั่นเองค่ะ
ค่ะยังมีนำชายยอดเยี่ยมด้วยนะคะก็คือพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจค่ะกับบทดำนะคะจากละครเรื่องคู่เดือดค่ะแล้วก็ยังมีนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะก็แน่นอนว่างานนี้นะคะก็เป็นไปตามคาดค่ะชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะจากบทเรยาอันโด่งดังในดอกส้มสีทองผู้กำกับละครยอดเยี่ยมนะคะก็แบ่งกันไปค่ะพี่หนุ่มอรรถพรทีมกรจากละครเรื่องตะวันเดือดแล้วก็ยังมีละครยอดเยี่ยมนะคะก็คือรอยไหมนะคะของผู้จัดอย่างพี่แดงธัญญาด้วย
ค่ะ นะคะอันนี้คุณสรยานะคะมา ขึ้นรับรางวัลด้วยนะคะเป็นคนเขียนบทที่โด่งดัง
มีอีเมยนะคะจะได้เห็นว่าจะเป็นยังไงนะคะในละครเรื่องนี้ค่ะ
อืม
มากๆนะคะอันนี้ก็คือคุณพีอีเมยนะคะ
พี่เมยพี่เมยค่ะก็มางานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับรางวัลกันไปก็บอกว่าดีใจมากนะคะพี่ชูค่ะว่าโอ้โหแสดงตอนที่แสดงก็เหนื่อยมากนะกว่า
เจ้าเพราะว่าพิธีกรคุยนานเมื่อยหิวมากอะเจ้า เอาเมยไปเอาอะไรกับเขา
ค่ะ
จะแต่งหน้ากว่าจะแสดงได้แต่ว่าพอได้
หลังจากกล้องตัดสลับไปป้าแจ๋วรู้ตัว
พอได้เห็นผลตอบรับมาก็ชื่นใจ
ตายแล้ว
ค่ะอ่ะต่อเนื่องเลยนะคะมีรางวัล
ถ้ามีใบไม้ปัด
Popular Vote ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เนี่ยเป็นคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทางบ้านนั่นเองแฟนๆหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะสาขานักร้องเพลง Luktung ยอดนิยมได้แก่อ๊อฟ ศุภณัฐค่ะนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมบี้สุกฤษวิเศษแก้วสาขานักแสดงหญิงยอดนิยมยายาอุรัสยาและนักแสดงนำชายยอดนิยมนะคะคือณเดชน์คุกิมิยะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
โล่งๆอยู่สองเรื่องครับอันดับแรกคือ ไปต่อ
ค่ะ
สาขาภาพยนตร์ไทยยอดนิยมค่ะได้แก่สามสิบกำลังแจ๋วอันนี้ชมพู่กับพลอยนะคะพูดถึงสักนิดนึงนักแสดง
อืม ใช่ใช่
การกอดกันนั้นไม่สร้าง
นำหญิงเมื่อปีที่แล้วพลอยได้ไปนะคะ
อ่า ปีนี้ชมพู่ได้
คู่นั้นมีกันชนที่ดีทั้ง
นะ
อ่าก็มามอบให้กันนะคะ
คู่นะครับ
โอ้โหพลอยนี่เซ็กซี่มากนะคะ
ก็ พลอยนี่ก็เรียกได้ว่าโดนแซวตลอดงานนะโดนพิธีกรแซวอะไรแซวด้วยแต่ว่าชุดเขาก็เข้าธีมนะเป็น
อืม
colorful แล้วก็เซ็กซี่ด้วย
ค่ะอ่ะส่วนละครไทยยอดนิยมนะคะได้แก่เธอกับเขาและรักของเรานั่นเองนะคะส่วนรางวัลสุดท้ายยอดนิยมขวัญใจมหาชนนะคะก็คือรุจสุภรุตเตชะตานนท์นั่นเองค่ะ
ค่ะงานนี้ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายความสนุกนะคะหลากหลายความประทับใจความปลาบปลื้มใจค่ะที่รวมอยู่ไว้นะคะใน
ค่ะ
ก่อนที่คุณณัฐวุฒิจะกล่าวอะไรกับพวกเรานะครับทีมงานชดเชยแสงเพื่อ
งานใหญ่งานนี้เลยนะคะสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้าที่จัดขึ้นเมื่อคืนนะคะที่โรงละครอักษราค่ะเราได้อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาเก็บตกเกี่ยวกับเรื่องของภาพความประทับใจภาพความสุขนะคะแล้วก็หลากหลายสีสันที่เกิดขึ้นในงานเมื่อวานนี้แน่นอนว่าอีกหนึ่งเรื่องสำคัญสำคัญนะคะนอกจากรางวัลก็คือเรื่องของชุดหรือว่าเสื้อผ้าที่ทุกคนเนี่ยใส่มากันแบบว่าสวยงามอลังการมากๆเลยนะคะอยากให้ได้ดูกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่ เก้า ค่ะ ที่โรงละครอักษรานะคะ และเวลาขณะนี้นะคะก็บ่ายสี่โมงค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ของประเภท Luktung ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้ผลไปแล้วนะคะ แต่ปิ๊งค่ะ มีบรรยากาศงานนะคะ โดยเฉพาะคอนเซปต์หน้าผมแฟชั่นนะคะของศิลปินผู้มาร่วมงานค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาแต่งอะไรมาประชันกันบ้างค่ะ
จะเป็นครั้งที่ เก้า แล้วนะคะกับงานคมชัดลึกอวอร์ดที่จัดโดยหนังสือพิมพ์คมชัดลึก เป็นรายการมอบรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีของวงการบันเทิงเมืองไทยเลยก็ว่าได้ โดยในช่วงบ่ายจะเป็นการมอบรางวัลให้กับศิลปินทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของแวดวง Looktung ซึ่งแมงโก้ทีวีก็ไม่พลาดเก็บตกภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ เพราะงานนี้ศิลปินแต่ละท่านเขาจัดเต็มกันจริงๆ เริ่มต้นกันที่ราชินีหมอลำจินตลาพูนลาภที่มาพร้อมกับเดรสสั้นเบาๆ
เล็ก และยอดนิยมมากมาย ตบเท้ามาร่วมงานที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์กันอย่างคับคั่ง หลายคนมาเพื่อร่วมแสดงความยินดี และอีกหลายคนคือตัวเก่งที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง บรรยากาศในงานจึงเต็มไปด้วยความคึกคักและลุ้นระทึกค่ะ ซึ่งผลที่ออกมานั้นก็เป็นธรรมดาที่จะมีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวัง ทางด้านบทเพลง Slot Machine คว้ารางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมและศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมไปครองเหนาะๆสองรางวัลนักแสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยมสาขาภาพยนตร์ ได้แก่เปาวลีพรพิมลจากพุ่มพวง และปีเตอร์นพชัยจากฝนตกขึ้นฟ้า ในขณะที่ตำแหน่งภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั้น ภาพยนตร์ผีสุดฮิตแห่งปีลัดดาแลนด์ก็คว้าไปครอง
ก็ขอบคุณนะคะต้องขอบคุณในจิตแข็ง
ควบกับตำแหน่งบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกด้วย สำหรับสาขาละครที่ใครหลายคนตั้งตารอนั้นค่ะ รางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมตกเป็นของดอกส้มสีทอง ในขณะที่ละครแห่งปีนั้นตกเป็นของละครที่จำลองฉากเมืองลาว
นี่นะคะจะได้เห็นว่าจะเป็นยังไงนะในละครเรื่องนี้ค่ะ
ได้สวยงามเกือบทั้งเรื่องอย่างรอยไหม รางวัลสมทบชายและหญิงนั้นได้แก่ชุดาภาจันทเขตจากรอยไหม และสรพงษ์ชาตรีจากคู่เดือด ส่วนนักแสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยมสาขาละครนั้นเรียกว่าเป็นไปตามความคาดหมายค่ะ เมื่ออาริยาเอฮาเกตจากดอกส้มสีทอง มาวินแซงทางโค้งเข้ามาพร้อมๆกับพระเอกมาดเข้มณัฐวุฒิสกิจใจ จากละครเรื่องแรกกับทางช่องสามคู่เดือดค่ะ
แรงมาก